ทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศของงานอาหารนะ งานเทศกาลอาหารอยู่ชั้น G นะครับ อยู่ด้านล่างเห็นไหม ของกินเต็มเลย เดี๋ยวเราไปเดินดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ผู้คนเยอะแยะเลยนะฮะ อยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ไปลงไปดูด้านล่างกันดีกว่าเนาะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ตอนนี้เราลงมาจากชั้นบนนะครับ แล้วก็เดินลงมา เนี่ยจะมี ร้านผลไม้ อันนี้เป็นขนมปัง ลองเดินดูน้ำผลไม้ เล็กๆน้อยๆนี่มีข้าวโพดมีแบบข้าวโพดเทียนด้วย ทางนี้มีขนมปังนะครับ ขนมปังรสสด นมฮอกไกโดนี่ น่าสนใจ เดี๋ยวลองดูฝั่งด้านนี้ ขนมมีนมมีน้ำผลไม้อะไรเยอะแยะเลย ทุเรียนก็มี89 บาท ทุเรียน ทางด้านนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นเนี่ยเห็นนะ แล้วก็เป็นธัญพืช ทางนี้เขามีข้าวแช่ด้วยทุกคนไข่หงส์ถุงละ50ข้าวแช่ชุดละ100ข้าวแช่โบราณนะครับ โอ้ด้านนี้เต้าหู้ดำเต้าหู้ขาวเต้าหู้ดำเต้าหู้เหลืองแล้วก็เป็นกล้วยปิ้งนะครับกล้วยปิ้งแม่กำนัน โอ้ของกินแบบเยอะอยู่นะ ด้านนี้เป็นขนมหวานนะครับ ปลากิมไข่เต้าขนมหวานทางนี้มีน้ำปั่นด้วย น้ำปั่นแบบหลากหลายชนิด55 บาท แล้วก็มีช็อกโกแลตดูไบ อันนี้ก็ ของกินเนาะ ทุกคนด้านนี้เป็นอาหารเหนือไส้อั่วเชียงใหม่ขีดละ50แหนมหม้อน้ำพริกหนุ่มนะครับ โอ้นี่แบบทุเรียนก็มีทุเรียนข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวมะม่วงอะไรนะครับเยอะแยะเลย ขนมเบื้องโบราณ โอ้ยด้านนี้เป็นชาใต้ ชาไทยครีมชีส60 บาทชาไทยเกล็ดหิมะ65โอ้ อันนี้ลูกชิ้นปลาเยาวราชนะครับ ทางด้านนี้เป็นขนมจีนนะครับขนมจีนบ้านแตะ มีไก่ย่างนะฮะ แล้วก็ขนม ส่วนมากก็จะเป็นขนมเยอะเนาะ น้ำลำไยขนมหวาน ด้านนี้มีเมี่ยงปลาทูมีก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะฮะหรือว่าจะเป็นแบบ ปูก็มีเนี่ยเห็นไหม500 300 200นะครับแล้วแต่อันนี้ก็จะเป็นแบบร้านค้าขายของกินทั่วไป ขายของเสื้อผ้า โอ้ยนี่แบบว่า Potato Bowl 40 บาท อันนี้30 บาทนมหวานนมหวาน นี่พามาเดินดูบรรยากาศนะพอดีแบบว่าเรามาเดินเล่นที่เซ็นทรัลนะก็จะเจอบรรยากาศพอดีเนี่ยนะ ข้าวเกรียบก็มี เยอะแยะเลยด้านนี้ก็เป็น น้ำผึ้งมะนาวนะครับ น้ำผึ้งมะนาว40 40อันนี้คือตู้ไปรษณีย์มาอยู่ตรงนี้เลยเหรอหนังสือ ตู้ไปรษณีย์ มีผลไม้มีอะไรแบบเยอะแยะเลยทุกคน มีแบบว่ามีไก่ชิคเอเมรี่นะครับโคเรียดอง299เนี่ย แล้วมีแบบของกินหลากหลายเลยนะด้านนี้ก็จะมีแบบว่าปลาเส้นมีแบบซาลาเปาเปาจี่นะครับเนี่ยของกินเยอะเลย นี่ตอนนี้ได้มากินแล้วนะทุกคนเราสั่งเป็นแบบ มะพร้าวกับมันม่วงนะครับชิ้นละ30 บาท อร่อยนะอันนี้ นี่ ของกินคือมีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 23 เมษายน 2568 นะครับ เนี่ยของกินเยอะมากเลยนะแล้วแต่ว่าเราอยากกินอะไรก็ลองแวะมาดูนะที่เซ็นทรัลพระราม ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ไปพระราม 9บ่อยนี่นะ